สวัสดีค่ะ เข้าครัวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เอ็น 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 อยู่ตรงนี้นะคะ เมนูอาหารเกิดนะคะ วันนี้เมนูอาหารเกิดนะคะ แกงไตปลานะคะ ดูก่อนนะคะแซ่บเวอร์นะคะ ปลาทูนะคะ แกะแล้วนะคะ ปลาทูนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะมะเขือนะคะ มะเขือนะคะใส่มะเขือเยอะๆน้ำเดือดๆนะคะ แช่น้ำแล้วนะคะ มะเขือนี่คือแช่แล้วนะคะ แช่อะไร น้ำส้มสายชูนะคะ ให้มันขาวๆไม่ให้มันดำมันแหล่นะคะ <laughs> ไม่ให้มันดำมันแหล่นะคะเพื่อนๆอืม แล้วก็ ให้มันขลุบขลิบขลุบขลิบนะคะ แบบว่าให้มันขลุบขลิบขลุบขลิบนะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ปลาทูนะคะ ให้มันขลุบขลิบขลุบขลิบนะคะ ทำไมมันจะแซ่บเวอร์อย่างนี้เนาะ ไม่อยากจะพูดเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ น้ำแดงกันไหมคะ ชื่นใจ แตงโมแตงโมจริงๆนะคะ พี่น้องสตอนะคะเพื่อนๆสตอนะคะสตอนะคะปักใต้จริงๆนะคะ น่าทานไหมเอ่ย แล้วก็อันนี้ก็ลูกอะไรไม่รู้ สดๆนะคะ ส้มเช้งบ่พี่น้องสมเช้งบ่พี่น้องมันสมเช้งบ่นี่งามงามสวยๆนะคะ ส้มเช้งบ่พี่น้องสมเช้งบ่ พี่สมโอหน่อย <laughs> โอ้ยน้ำเฮมบัวอร่อยมาก อะไรจะได้ขนาดนี้แล้วก็สตอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เวอร์แล้วนะคะเพื่อนๆอืมอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านนะคะเวอร์นะคะ อยากกินมากแกงไตปลานะคะ แกงไตปลานะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หิวมากทานก่อนนะคะบ๊ายบายรักนะทุกคนแม่ครัวแซ่บเวอร์นะคะวันนี้แซ่บเวอร์นะคะ แกงไตปลานะคะ ปลาทูก็ปลาทูสามเข่งเลยนะคะเพื่อนๆปลาทูสามเข่งนะคะ มะเขือเยอะๆนะคะชอบมะเขือเยอะๆแล้วก็ถั่วแล้วก็ไตปลานะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย รักนะทุกคนตรงนี้นะคะแซ่บๆนะคะ หิวมาก